อยู่ไหนกันแล้ววะโอ้ยอยู่นู่นกันหมดเพราะอย่างนั้นวางอีกอันนึงมันไม่มาแถวนี้แน่นอน
เฮ้ยมันมาลุม เฮ้ยมันมาลุมโอ้โฮ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหรวมพลังผู้ล่า
โอ้ โอ้
โอ้โฮ
รวมพลังผู้ล่า
โอ้ โอ้
รักพี่ว่ะ
พี่จะไปวางกล่องช้าให้
แต่ว่าฮันคนละคนน่ะ
ดีนะ
มีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเถอะสองหัวจิตหัวใจยังเอาโดนกูอีกอ้าวโดนกูได้ไงวะเนี่ยจิ๊บหาย
โอ้มาพี่อย่าขยับแล้วพี่
ทันเปล่าวะเฮ้ยมันเฮ้ยอ่ะมันเอากูต่อแน่กูบอกเลย
เยี่ยม
เออพี่อย่าไปแกล้งมัน
ไม่ได้แกล้งว้ายพ่อคุณโอ
จ๋า
้
Em không nhìn em quay gót đi mãi, anh đứng chết lặng trong mưa, dù rằng bên em đã.
ทำไมไม่เห็นยื่นมาหาพี่อะ
อุ๊ย รันมือรันยาวมาถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ พี่ขอตีสักทีหนึ่งได้ไหมเนี่ยมือรันเนี่ยเครียดเครียด
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยสักหน่อยเออ
จีบให้สาวน้ำหอมข้างๆหน่อยสวัสดีครับ
เป็นใครเนี่ยจะมายุ่งกับฉัน
ทุกคนสมัครสมัครนะ
เอามือเธอออกไป มีผัวแล้วค่ะอย่ามายุ่งกับหนู
ผัวชื่ออะไรคะ
ผัวชื่อผัวค่ะ
ฮะ
ผัวชื่อผัว
ผัวฮะ
งงตรงไหนวะ
ผัว
ผัวชื่อ
ผัวอะไรครับ
ก็ผัวชื่อผัว
ผัว
ผัวชื่อผัว
ผัวสวัสดีค่ะผัว
ว่าไงครับเมีย
<laughs>
เอ้านี่เมียเหรอใช่เขาชื่อเมียน่ะ
เป็นลูกเราอะพี่
ฮะชื่อลูกไง
ลูก <laughs> หัวลูก
ว่าไงลูก
ดูเครียดๆนะ
คิดสภาพเวลาเรียกพ่อ
พ่อครับพ่อชื่ออะไรครับอ๋อพ่อชื่อพ่อ
ผัว นี่ผัวเองเป็นพ่อเหรอ พอเหอะไร้สาระวะ อุ้ยเกิดกลางตลาดเลยอ่ะ
คุณดูคิดเครียดนะ เปิดกลางแมปเลยครับผมตายแน่เลย
น้องเกิดในใจพี่ตลอดไปพี่ของ
ในใจเลยนะ
ใจพี่จี้
ฮะอีกตัวนึงอยู่ไหนอ๋อเกชา
ว้าย มาเวนี้อีกแล้ว
มาเวนี้แหละ ไปก่อนแล้วกันนะไม่อยากอยู่แถวนี้อันตรายชิบหายเลย
เกิด
พี่โอ้โฮขอบคุณสนามสมัครเป็นซับตะไคร้
ขอบคุณสนับเข่ามากเลยนะครับ
เป็นซับ ลูกเป็นจุ้งแย้
ครับ
อาจจะเป็นจุ้งแย้ไปด้วยกัน
แรกอยากไปตรงกลางแมปนะแต่เสี่ยง
ตรงนี้ 99 ยังอ่ะ
โดนตีนมาก นะ99แล้ว
เอ้าแล้วมึงจะไปแตะทำไมเนี่ยไอ้เด็กผี โอ้โหเดี๋ยวพ่อมันก็มาหรอกพ่อชื่ออะไรพ่อชื่อหัวครับ
เฮ้ยเด็กผีมันมาหาน้องจริงพี่เด็กผีมันมาหาน้อง
ใช่
อ้าวดีดีดีทำดีทำดีลูกทำดีทำดี
จริง เอาเด็กผีเอาหนูต่อไหมเนี่ยเอาเด็กผียังเอาหนูต่อโอเค
โอเคงั้นวางอีกสักอันหนึ่งเออเดี๋ยวไว้ไม่พอเออ
เอาเด็กผีมาคุยกันก่อนเด็กผี
ไปไม่พอ
อยู่ไหนกันแล้ววะโอ้ยอยู่นู่นกันหมดเพราะอย่างนั้นวางอีกอันหนึ่งมันไม่มาแถวนี้แน่นอน
เฮ้ยมันมาลุมเฮ้ยมันมาลุมโอ้โฮ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหรวมพลังผู้ล่า
โอ้ โอ้
รวมพลังผู้ล่า
โอ้โอ้โอ้อืมยาอืมโอ้
ฉันจะจำความแค้นนี้ไว้
โอ้โห
ไป โดนได้ไง
พลังผู้ล่าของจริง
เล่นรวมพลังผู้ล่า
อย่า
ยังไม่ติกุดไซ
อย่าดูพลังล่าไม่ไม่ฉันรับส่งอายาอย่างเดียวฉันได้
โอ้โห สองรักฉันรับไม่ไหว
อย่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันอยู่ด้วยกันกับพวกเธอไม่ได้รู้เปล่านะ <laughs>
สองรักถึงเขาและฉันฝันไปหรือเธออยู่ไหนแล้ววะ
เอาอะไรโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยที่มาของเล่นรักพี่ว่ะแต่ว่าฮันก็รักเลนอะ
พี่จะไปวางกล่องช้าให้
นี่นะ
มีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเถอะสองหัวจิตหัวใจยังเอาโดนกูอีกเอ้าโดนกูได้ไงวะเนี่ยจิ๊บหาย
เฮ้ยต้องรีบเคลียร์เครื่องกลางออก
พี่ขอบคุณมากพี่
เลือกสักทีเถอะเอาสักทาง
เอาไม่เหยียบด้วยเอาเหยียบแล้วพี่เหยียบแล้วพี่
ตรงแทนหนูด้วยครับพี่
ทันเปล่าวะเฮ้ยมันเฮ้ยอ่ะมันเอากูต่อแน่กูบอกเลย
เยี่ยม
ฮัลโหล
หนูว่าใช่ว่ะเขาตามพี่ไปแล้วอ่ะ
เยี่ยมฉัน
ใช่มันแค้นแล้วเนี่ยมันแค้นพี่แล้วเนี่ย
เออพี่อย่าไปแกล้งมัน
ไม่ได้แกล้งว้ายพ่อคุณโอ้ไปละจ้า
จ๋า
ค่ะ
ไปแล้วไปเร็วเร็วเร็วกว่านี้
ไหน ไหนน้องพี่อยู่ไหน
เร็วกว่านี้โอ้พี่ไปแล้วนะ
ค่ะ
มันไม่น่าตามพี่หรอก
ล็อบบี้โดนรถไฟชน อยู่ตู้เกชาเหรอ
พี่อยากจะบอกว่า พี่กระโดดจากเกอิชาลงมาพี่เจอล็อบบี้เลยอะเมื่อกี้
อุ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเหมือนว่าฉันจะโดนเล็งชิบหายแล้ว
ขอให้เธอโชคดีขอให้มีความสุขนะ
เอ้ยไม่เขายังลุ่มหลงตัวน้ำหอมหรือเปล่าเออ
ตรงนี้มันอุ้ยหลุมอยู่ไอประตูเก่าประตูโรงเรียนอะ
น้ำหอมแหละ
เล่นอยู่ไหนอะ
น้องอยู่หน้าเกอิชาเกอิชาเต้นอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ดอบลินสักหน่อยก่อน ดอบลินแล้วก็เข็มฉีดยา
โอ้ยมือเป็นตะคริวอีกแก้ว
ว่าเจ็บมาสองรับไม่ไหว
ใช้นิ้วเยอะเหรอวะ
5 minutes later.
ว่าไงนะโรบี้
โอ้โหสองตัวเลย <laughs> My God ก็ปกติ
โอ้
โอ้โน
ดีนี่
พี่ซัง
<coughs> ปกติดีนี่
ถ้าหากเธอใจเย็นนะพ่อหนุ่มน้อยของฉัน
เกชาเธอก็ต้องใจเย็นๆเหมือนกัน
โอ้
เอ้าเกชาไปเอาไปลุม
โอ้แม่สาวน้อยอย่า
มันไปร่มอ่ะเจอกูเกจา
แม่สาวน้อยโอ้โหแหมรักเราก็ไม่บอกรักเราขนาดนั้นเลยรักเรามันหยอกถึงหลอกเกนเออ
โอ้
ถึงไหมอะ
เฮ้ย
ไม่ถึงว่ะ
เข้าไปช่วยได้ไหม
โห
เอ้า ที่ไหน
ไปแล้ว
ถ้าจะขนาดนี้นะน่ากลัวจริงๆ
ไปแล้ว
เอาเก็บไปเล่นที่บ้านก็ได้ที่จะขนาดนี้
เอามันเก็บไปเล่นที่บ้านเถอะกูให้ <laughs> ถ้าจะขนาดนั้นอะนะ
อ๋อแล้วถุงคือยืนนิ่งเฝ้าแบบเฝ้าจริง
ใช่ใช่ใช่มันเฝ้ามันเฝ้าเลย
เอาจริงมันดึงแล้วมันดึงกิ่งไม้
กิ่งไม้มันกิ่งไม้ทำไม
เพราะฉะนั้นก็ปั่นหน้าด้านหน้าด้าน
ซื้อของแป๊บนึง
มันกิ่งไม้ทำไมว้า
ต้องปืนแล้วนะตัวอ้าวเลนจิบหายแล้วรันเป็นไงบ้างรันเมเดเมเด
เมเด
โอ้ยมีคนโดนยิงค่ะ
พี่รันยังสบายดีใช่ไหมพี่
ขาดเครื่องเดียวตอนนี้ขาดเครื่องเดียว
เจเลย อ่าเครื่องตรงกลางเอ้ยเครื่องพร้อมสองเครื่องเครื่องพร้อมสองเครื่อง
จะเสร็จแล้วสองเครื่องเลยเนี่ยสองเครื่องเลย เร็วล็อบบี้มันมาแล้วเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
หมดโตไฮคือ
หมอต้องรอด หมอไม่รอดแล้วแหละ
แล้วโมโตฮายากุ
อ้าว
จุดได้ไหมไม่ได้ไม่ได้จุดไม่ได้ดีกว่า
โมโตฮายากุ โมโตฮายา
ไฮคือ ไฮคือ
หายใจ
โอ้ย
เครื่องพร้อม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 
เครื่องพร้อมแต่คนยังไม่พร้อมแป๊บนึง เครื่องพร้อมคนไม่พร้อม
โอ้ตั้ง20 คนนี้
ยังไงดี
ถ้านดทีจุดนะครับ
ยังไงดี ยังไงดี
เดินออกไปพี่
อันนี้เพื่อเธอ
เกิดอะไรขึ้นพี่
อ้าวกดผิดเฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าไม่จุดพวกเราจะตายกันหมด
เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อน
พี่รันเขา
เดี๋ยว
อะไรอะ
ล้ม ล้มรันเขาล้ม
เก็บมาเก็บมาเก็บเฉยๆค่ะ ส่องไฟค่ะส่องไฟค่ะขอส่งกบหน่อยค่ะส่องกบหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ดูไหมดูไหม
เป็นไงบ้างคะมีกบให้กินไหมคะ
ไม่มีทางเลือกแล้วพี่มันต้องมีคนสละอาสละไอสละอำ
ไม่มีทางนี้ได้เลย
ว่าไงนะได้เลยได้เลยเดี๋ยวจะจากพี่ไปเองพี่จี้ไม่ต้องห่วง
ไม่เป็นไรพี่ก็พร้อมจะตายกับเราด้วย
เลย
ไปนะพี่จี้
เพราะพี่โดนไล่อยู่
เปิดประตูอยู่นะเปิดประตูอยู่นะ
พี่จี้ พี่จี้ของน้องๆโอ้
คุณลา
เปิดประตู
คุณรอด
คุณลา
อยู่นะ
ได้ไงวะเนี่ยโอ้คุณรอดได้ไงวะเนี่ยโอ้
ช่วยฉัน
เลนโอ้วไม่รอดแล้วเลน
ไม่รอดแล้วเหมือนกันไม่รอดแล้วเหมือนกันช่วยด้วย
เปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่แป๊บนึงตรงนี้มีปืนน่ะ เฮ้ยไอเด็กน้อยไปยิงดิไปยิงช่วยไอเลนดิ เอ็งมีปืนน่ะเอ็งไปช่วยเขาเร็ว
ไฟมันจะลุกทำเขืออะไรก่อน
เปิดประตูแล้วนะเลนกำลังวิ่งไปช่วยกำลังวิ่งไปช่วย
ได้เลยพี่ได้เลยได้เลย
ตรงไปที่ประตูเลยนะ
ได้เลยพี่ได้เลย
เมื่อกี้จี้จะกดสองเว้ยมือไปโดนหนึ่ง
โอ้ยติด
เออสวยสวยสวย
ทำให้จี้นะ พี่ ช่วยด้วย
เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้
พี่
ไปแล้
อย่าอย่าด้วย
ว
มีไฟนะเว้ยโอ้โหคนมีไฟในหัวใจเป็นคนมีไฟในหัวใจมีไฟมากๆแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอเคโอเคเลย แตกสามไหมแตกสามแตกสามสวยพี่สวยสวยพี่สวยสวยเป้าสวยเป้าแม
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยไม่
นแม น
คุย
แมนลุมหมอลุมหมอต้นเกมลุมหมอลุมหมอเดี๋ยว
พี่เราพี่มันมาพี่เราพี่มันมา
ช่างมันช่างมันไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไปแล้ว
พี่หายแล้ว
ได้กดซีรีส์เอาไงเดี๋ยวขอบคุณโดเนท
อะ เฮ้ย
น้ำหอมครับ
ชิบหายแล้วจี้
น้ำหอมครับ ประตูเปิดยัง
แม่ก็
ต้องหอเปิดประตูอยู่
คุณค่ะ
พี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออมันเปิดแล้วเปิดแล้วรีบไปแล้วรีบไปแล้วรีบไปแล้วเออสวยสวยเออ ลาก่อน
ว้า
หมอไม่น่าตายเลยอ่ะไม่มีปืน
โชคดียังไม่มีใครตาย
โอ้โห เดี๋ยวก่อน โดนไหมนะ เอ้ยถ้าโดนมันก็ต้องตกลงมาสิใช่ไหม
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ